สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ บ้านบุงสิบสี่ครับ อยู่แหล่งชุมชนท่องเที่ยวบุงสิบสี่เป็นท่าเรือครับ ตอนนี้น้ำผมกำลังขึ้น น้ำขึ้นหลายครับกำลังจะไปสวนส้มโอไปเก็บสมอกส้มโอครับมื้อนี้ให้ชมบรรยากาศก่อน ชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่กำลังเตรียมเรือครับ เดี๋ยวนั่งเรือข้ามฟากไป บ่มีสะพานครับต้องข้ามฟากไปฝั่งพุ่น นั่งเรือเนี่ยครับมันมีเรือของชาวบ้านครับหลายๆ <coughs> ของชาวบ้านบุงครับเป็นเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ชมสวนส้มโอครับอยู่ตรงข้าม เป็นสถานที่อีกหม่องนึงครับที่กำลังมีชื่อเสียง
นั่นเราย่างขึ้นมาที่เหรอ
นี่ครับชุมชน ต้องเที่ยวบุ่งสิบสี่ครับ
นั่นละเครื่องให้ที่น้อย โอ้เมีย
นี่ครับมีป้ายติดทางพุ่นด้วยครับมีป้ายทางเรือทางพุ่นครับ มีป้ายติดมีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ มีช่องรายการทีวีมาหลายช่องแล้วครับมาทำท่องเที่ยว
ปลาเมกนี่
มาถ่ายทำรายการท่องเที่ยวอยู่หม่องนี้ครับ
ปลาเมก ตอนนั้น
ตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมเรือครับ กำลังจะข้ามไปฝั่งพุ่น ไปครับลงเรือ เที่ยวกัน อึ๊บ เรียบร้อย อึ๊บ แม่น้ำนี่เขาเกินแม่น้ำพรมครับอยู่เป็น สายเลือดหลักของคนอำเภอเกษตรสมบูรณ์เลย มาจากเขื่อนไหกุม ตอนนี้น้ำกำลังหลากฝนตก ฝนตกแห้ง ที่เห็นอยู่ข้างบนคือภูเขียวครับเป็นภูคิงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้เปิดให้ขึ้นไปเที่ยวครับ ตอนนี้ก็มีสวนส้มโอครับ ไทบ้านบุงเพิ่นเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเชิงเกษตร ผู้ใดก็มาเที่ยวได้ครับมีโฮมสเตย์ให้พัก จากระยะทางที่ผ่านจาก ท่าเรือมา ก่อนที่จะเข้าไปสวนครับ ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งคือสองฝั่ง ข้าง แม่น้ำนี่ก็จะเป็น สวนผลไม้ของประชาชน ของทุกๆคนในชุมชนครับ แล้วก็กว่าจะผ่านไปถึง ไร่ที่กำลังจะไปเก็บผลไม้เก็บส้มโออยู่ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะไปถึงต้องพายเรือไปเส้นทางเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางของแม่น้ำพรม ที่เป็นซอยเล็กๆเข้ามาเพื่อที่จะ นำ พวกผลไม้พวก สิ่งของต่างๆที่ออกจากไร่เพื่อที่จะเข้าไปสู่ตลาดค้าขายในตลาดได้ครับ เป็นชุมชนที่ พึ่งพาตัวเองได้ในขณะนี้ครับ หลายคนคงสิสงสัยว่าชุมชนแห่งนี้มีสิ่งดีๆอย่างหลายอย่าง มีหยังแหน่ที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองติดตามเบิ่งครับชุมชนบุ่งสิบสี่นะครับ ที่มีวัฒนธรรมต่างๆเกี่ยวกับการอยู่การอาศัยแล้วก็ มี วัฒนธรรมในการแสดงการละเล่นครับ ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในชุมชนของบุ่งสิบสี่ครับ มาถึงแล้วครับสวนบักส้มโอครับ พายเรือซิกแซกมาตั้งไกลครับตามคลองมาเรื่อยๆ เนี่ย ตามคลองนี่มาเรื่อยๆซิกแซกซิกแซกเข้ามา ไกลพอสมควรครับตอนนี้ก็ถึงสวนแล้ว นี่ชมบรรยากาศสวนส้มโอครับ ถามว่าตีที่ล่ะ เฮ็ดหยังมีดอ่ะ